เปิดภาพครอบครัวอบอุ่น ทิมพิธา พร้อมเผยโมเมนต์ฟังเรื่องเล่าสมัยเด็ก เหล่าคนบันเทิงและคนดังต่างก็โพสต์ซึ้งในวันแม่ถึงคุณแม่ของตัวเอง และล่าสุดก็พบว่า ทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นั้นก็ได้เคลื่อนไหว โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพครอบครัวที่พากันไปวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม พร้อมทั้งระบุข้อความเอาไว้ว่า คุณย่าพามาดูบ้านที่โตมาย่านเฟื่องนคร ตอนอายุเท่าพิพิม ตรงข้ามวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ฟังเรื่องราวสมัยก่อนหลานๆตื่นเต้นมากค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงและประชาชนเนี่ยก็เข้ามากดไลค์นับแสนกว่าและก็คอมเมนต์ชมความน่ารักของพวกเขา อวยพรกันจำนวนมากกันเลยทีเดียวค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ